สวัสดีค่ะ วันนี้พามาดูการเพาะชำกิ่งตอนลงแก้วนะคะ แก้วน้ำหรือแก้วกาแฟที่ใช้แล้วนะคะ เราอย่าทิ้งค่ะ ล้างทำความสะอาดแล้วก็เก็บไว้นะคะ ใช้ประโยชน์ได้อีกนะคะ บางคนไม่มีถุงเพาะในการเพาะชำต้นไม้ก็สามารถใช้แก้วอย่างนี้เพาะชำได้นะคะ อันนี้ กิ่งมะกรูดนะคะ มะกรูดมองเห็นรากลงถึงข้างล่างเลยค่ะ มันจะมองเห็นชัดเจนว่ามันติดดีไหมรากมันถึงไหนแล้ว พอ สามารถนำไปปลูกได้หรือยังนะคะ ก็ให้ดูต้นนี้ค่ะ ต้นนี้ก็เพิ่งเอามาลงค่ะเอาไปลงเกือบ2 อาทิตย์ค่ะ เห็นไหมคะ รากค่ะ รากเดินถึงข้างล่างแล้ว อันนี้เป็นมะกรูดค่ะ บางคนก็บอกว่ามะกรูดนี่ตอนยาก อันนี้ก็ตอน ก็ติดตอน2กิ่ง ติดกิ่งหนึ่งนะคะ เพราะกิ่งหนึ่งไงตุ้มตอนมันแห้งมันเลยไม่ติดค่ะ จะให้ดูค่ะ เดี๋ยวให้มันรากออกเยอะๆก่อน ลงข้างล่างก่อนแล้วค่อยเอาไปปลูกค่ะ จะให้ดูค่ะ เดี๋ยวอันนี้ปลูกใส่กระถางก็ได้นะคะ ต้นมะนาว ต้นมะกรูด ต้น กิ่ง ฝรั่งไร้เม็ดนะคะ มาพามาดูว่าเราตอนมาแล้วเราเอามาลง เอาตุ้มตอนที่เราตอนเสร็จแล้วเอามาลงกระถาง เอามาลงถุงนะคะ ใครไม่มีถุงก็แก้วกาแฟนะคะ เอามาลงเพาะชำก่อนที่จะลงไปปลูกอีกครั้งหนึ่งนะคะ มันจะได้ติดง่าย มาดูวิธีการปลูกนะคะ วิธีการปลูกก็ง่าย ๆนะคะ แบ่งแก้ว ของเราให้เป็น3ส่วนนะคะ แบ่งเป็น3ส่วนนะคะ ส่วนแรกข้างล่างนะคะ เราก็ใส่อาจจะเป็น กาบมะพร้าวบวกดินนะคะ เป็นส่วนแรกแล้วทีนี้ แล้วเราก็เอากิ่งตอนของเราเนี่ยค่ะ ลงนะคะ ลงตรงกลางนะคะ แล้วก็เอาดินกลบนะคะ อันนี้เป็น3ส่วน1 2 1 2 3เนาะ แล้วก็เอาส่วนล่างนี่ก็คือใส่อาจจะเป็นกาบมะพร้าวหรือขุยมะพร้าวบวกดินนะคะ แล้วก็เอาตุ้มตอนมาลงตรงกลาง แล้วก็เอาดินถุงค่ะ ตรงนี้จะใช้ดินถุงกลบนะคะ ก็เหลือไว้ประมาณข้อมือหนึ่งนะคะ อย่าใส่เต็มเพื่อว่าเวลารดน้ำแล้วมันจะได้ไม่กระชอกนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ แล้วก็หาที่ยึดไว้ก็เหมือนกับการลง กิ่งตอนของเราเหมือนกับการปลูกกิ่งตอนนี่แหละค่ะทำเหมือนกันเลยนะคะ แล้วก็เอาไว้ในที่ร่มนะคะ เสร็จแล้วมันก็จะแบบนี้นะคะ ได้ประโยชน์ อย่าทิ้งนะคะ แก้วกาแฟนะคะ ลองทำดูนะคะ ง่ายๆค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ พามาดูนะคะ มาดูเปรียบเทียบว่า เอาลงถุงนะคะ ลงถุงแบบนี้นะคะ ลงถุงแบบนี้กับลง แบบนี้ ถ้าใครไม่มีถุงแบบนี้ก็สามารถใช้แก้วน้ำหรือแก้วกาแฟก็ได้นะคะ อย่าทิ้งนะคะนำมาเป็นประโยชน์ได้ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็พามาดูแค่นี้นะคะ เจอกันคลิปใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ